เดี๋ยวพอออกรายการแล้วกลับมาก็ไล่แห่ออกจากศรราม
องค์อธิราชนั่งกลุ่ม เหมือนไฟ มาสุมอกเรา เมื่อมองเห็นหน้า ลูกสาว มองแล้ว ที่เขาคลาดเคลื่อน เพราะวันเวลา ไว้ใจ กลัวลูกจะขาย ไม่ออก จากวันเป็นปี มันผีหลอก ต้องหาทางออกอีกเอื้อน
ต้องนั่งอึดอัดเจ้าราชนี ว่าราชนี ยายน้อง จะได้เข้าห้อง เข้าหอ เวลาที่รอ คอยเคย ไปรับมาลง ลูกรักเห็นทีต้องตาม ไปเตือน
ทำอะไรคิดให้ดีๆก่อนนะลูก
ถึงหนูเป็นเด็กรุ่นหลัง ที่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล แต่เดินด้วยใจมุ่งมั่น มาเติบใหญ่ คงได้อยู่ รับใช้เชิดชู ราชา ทุกคนต่างรู้ เรา ผู้ชายคือเรา นักรบ ปกป้องทั่วฟ้า พิภพ ตึกมาขอรบโลดแล่น ยามปะทะจะไม่ถอย จะตามไปต่อย มันแต่ ลูกไม่ออก แต่เด็กๆวิ่งมาบอก ว่าอะไรจะออก กันละนา ก็หนูออกก็เสือกไปแอบ เขา อกกูแสบอีตา
โอ้โหแสดงว่ามึงเป็นพิษเลย
แต่เพราะชุดเพชรมึงใช่ไหมเนี่ย
โบนัสรับวันนี้ด้วย โบนัสรับรางวัลจากคุณยายนี่ เวลากันนิดนึงครับขอบคุณมอบรางวัลให้กับเรียกมนต์เสกครับ ครับ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ
กินอะไรไปเนี่ยฮะแม่นางสนม
เขาเรียกอะไรเพคะ
อ๋อ
อีดวนหน้าเลือดอีก
อะไรล่ะลูกเจ้าเป็นอะไรบอกพ่อ
โบนัสด้วยนะหน้าเลย
จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงล่ะเพคะไม่เห็นเหรอผมฉันยังหงุดหงิดมากเหลือเกิน
หงุดหงิดเรื่องอะไรกันล่ะลูก
ม่อนรับวันนี้เลยน้องม่อน
เอ้า เสด็จพ่อเพคะ ไหนเสด็จพ่อเนี่ย มั่นหมายกับหม่อมฉัน
ม่อนมาดิ
เจ้าพี่กระมลสิงห์ นี่มันหมายเป็นเวลานานแล้ว หน้าตาหม่อมฉันก็ไม่เคยเห็น อุปนิสัยใจคอจะเป็นเช่นไรหม่อมฉันก็ไม่รู้ แล้วอย่างเงี้ย มันเงียบไปอ่ะมันหมายความว่ายังไงไปคะขันโตขันหมากก็ไม่ยกกันมาเลยเหรอ
เจ้าน่ะคิดมากเกินไปแล้วลูกเจ้าลองคิดดูให้ดีว่าท่านพี่กมลสิงห์ของเจ้าน่ะตอนนี้น่ะอาจกำลังเรียนวิชาอยู่และที่สำคัญเลยพระเจ้าลุงฟ้าคำราม อาจจะยุ่งเรื่องการปกครองบ้านปกครองเมืองอยู่เลยไม่มีเวลายกขันหมากมาสู่ขอเจ้าก็เป็นไปได้
หากเป็นเช่นนี้ปล่อยปละละเลยแบบนี้ผมฉันไม่ยอมแน่
ทำไมลูก
องค์หญิงไหมคะ องค์หญิงไม่อย่ารอช้านะเพคะเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยกันแล้วยังไงคะคือว่าไม่ต้องรอให้ผู้ชายยกขันหมากมาขอผู้หญิงแต่ว่าตอนนี้ผู้หญิงอะยกขันหมากไปหาผู้ชายได้เลยไหมคะ โอ๊ยตายแล้ว
นี่ ยุแต่ละเรื่อง
เป็นความคิดที่ดีใช่ไหมคะ
ทำไมลูก
จริงอย่างที่นางสนมนั้นพูดผมฉันคิดว่า ผมฉันตั้งใจแล้วจะทูลขอเสด็จพ่อยกขันหมากเองเพื่อไปแต่งงานกับเจ้าพี่กมลสิงห์เพคะ
ก็ได้ลูกพ่อถ้าเป็นความต้องการของเจ้าพ่อไม่ห้ามกันแล้วกัน แต่จำเอาไว้นะลูกหากแม้ว่าพระเจ้าลุงไม่ยอมจัดการแต่งงานให้กับเจ้าให้เจ้าเดินทางกลับมาหาพ่อแล้วพ่อจะเดินทางไปคุยกับพระเจ้าลุงของเจ้าด้วยตัวของพ่อเองเลย
ขอพระทัยเพคะ
ดีลูกพ่อ
หมอฉันขอตามเสด็จนะเพคะเลย หมอฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลยเพคะ ฝ่ายชายเฉยช้ำทำเฉยแช่ ฝ่ายหญิง คอยแย่ หายาก มาขอมา ไม่นานมาจะไม่ให้ขันมาเป็นไม้ แต่งตัวไม่ช้าและชักนี้ยิ้มแฉ่งเดี๋ยวผู้หญิงจะไปแต่งผู้ชา
นี่ครับโอ้
ย
และสำหรับฉากต่อ